สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมสิพาไปยามแมบแงบกบนะครับเช้าๆครับ เบิ่งหมอกกำลัง ลงครับหนาวแล้วครับบ้านเราครับ ไปกันเลยครับ มาที่หลังแรกครับ แหกหมานกับหนึ่งแต้มนะครับ เฮาบ่ได้ถ่ายตอนใส่นะครับเนาะ บ่ได้เอาขากล้องมานะครับ นี่เป็นยังไงครับหนึ่งแต้มครับ ต่อหลังที่สองครับนี่ครับ แงบแตกครับเพื่อนครับ ออกเลยจังใดก็บ่รู้นะครับ มาครับหลังที่สามครับ ซ้อนสามอันตรายนะครับ ดอกนี้หมาแห้งครับ สามตัวเลย เต็มแงบครับ นี่เป็นไดครับ เจอสูตรเด็ดเข้าไป เงียบปลาเค็งนะครับหรือเงียบฟักครับร่วมกันครับ หลังที่สี่ครับเบื้องนี้ครับนี่นี่นี่อื้อหือ หลังที่สี่ครับ แก้มือสำเร็จครับ สองแต้มครับเอฟเอฟเลย เดี๋ยวละ เข็งเขาก็ยังยังอยู่ ไปครับ กลับบ้านกัน ผลงานครับ วันแล้ว บลอตหมานครับ นี่เอามาให้ยายครับ เนี่ย เนี่ยหมานบ่ละ ต้มซุ่มครับต้มซุ่ม ขอบคุณครับ